กราบสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกคนครับ อยู่กับผมครับเบียร์รถไถซิ่งดินระเบิด วันนี้ก็พามาดู แอล ห้าสิบ คานบนครับเนี่ย ยกร่องครับ แกจะถอดคานไอ้ใบหน้าครับ ดูวิธีถอด ผานดันนะครับ โอ้ถอดง่ายครับตัวนี้ ถอดบ่อยครับเลยถอดง่าย ถ้ากระยางรถผมก็คงไม่ออกหรอกครับเนี่ย ไม่เคยถอดเลย นี่ก็ห้าศูนย์ครับคานล่างนะครับนี่ ไถยกร่องตามนะครับโวแรงครับ ว้าว มาดูครับนี่นะครับคานบนกับคานล่างนะครับ ข้อแตกต่างก็ถ้าเราขุดมันมันก็ต้องถอดคานครับ มัน ไม่โดนต้นครับ แล้วมันก็เบารถครับมันลอยครับ โอ้ขัดท้ายใหม่เลย โอ้ ใบพี่หมูใบเท่าไหร่ ฮะ ใบเท่าไหร่ใบยี่หกใช่ไหม ใบยี่หกใช่ไหม นี่นะครับใบยกร่องใบยี่หก เอามาดูกันครับว่าจะยกร่องยกร่องเลยตรงไหมครับนี่ไปแล้วครับ ว่าแรงเหรอ เอาไปแล้วครับนี่ มาดูนะครับจะได้ตรงไหม ห้าศูนย์กับห้าศูนย์ครับคานบนกับคานล่างครับ สองคันเลยนะครับนี่ อันนี้ก็ไม่มีครับไม่มีใบมีดดันดินครับ ถอดออกครับทั้งคานทั้งอะไรครับ อันนี้ก็ถอดแต่ใบมีดดันครับ มาแล้วครับนี่ว้า มันก็ฟรีล้อครับฟรีล้อหน้าทิ้งหน่อยมัน เบาครับ โอ้อันนั้นทำอะไรครับโจทย์แล้วครับนนโจทย์แล้วครับ อู้งานครับ เสียหมูครับ ต้นไม้ครับ แน่แน่แน่ ต้นไม้เยอะครับเนี่ย ประมาณ ยี่สิบสามสิบต้นเหรอครับ ยกร่องร่องก็ว้า ก็เล็ก ไม่เล็กนะครับผมว่าน่าจะพอดีแล้วแต่ครับ แล้วแต่เจ้าของสวนครับจะเอาเล็กหรือเอาใหญ่ เขาก็จัดให้ได้ครับคนคนทำ แต่ถ้าผมว่าร่องเล็กมันก็เสียเวลานะครับ เวลาขุดก็ยากครับนี่ต่อ อันตรายนะครับนี่ต้นไม้อย่างเงี้ยนี่ต้นตายเวลาชนก็ ตกลงมาโดนหลังคาแตกครับเหมือนรถผมครับ แตกหมดเลยครับเนี่ย ต้อง ห่างๆมาครับ หลีกหลีกได้หลีกเลยครับต้นไม้ตายครับอย่าไปเสี่ยงครับ ยกล้อยกล้อหน่อยยกล้อหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยระวังนะครับเนี่ย เอาจะทำอะไรครับนี่ ยกล้อหน่อย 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 รถใช้งานทุกวันนะครับเนี่ย ว้าโดนโต ร้อยแปดแล้วครับคันนี้ ไป ใบยกร่องก็เป็นใบยี่หกนะครับคันนี้ สบายสบายครับ เสียงก็ โหดๆนะครับ โตนะครับนี่ ข้างหน้ามีโตครับ ว้าว โหดครับโหด ล้มเลยล้มเลย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเบียร์รถไถซิ่งดินระเบิดด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ ก็ จบคลิปด้วย แอล ห้าสิบ คานบนกับคานล่างนะครับ